สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่แล้วก็ช่องนุกกี้แฟมิลี่นะครับ นี่นะครับช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ ก็ทดลองระบบไฟฟ้านะครับ ที่บ้านสวนพี่หนูนานะครับ ตอนนี้ ก็เปิดน้ำ ใส่ห้องน้ำทดลองนะครับเผื่ออยากใช้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ขัดห้องน้ำนะครับ แต่ก็สามารถที่จะเข้าไป ใช้ได้เบื้องต้นนะครับ ผมแต่ว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ระบบน้ำก็ เปิดน้ำใส่ถังไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ใช้ชั่วคราวนะครับนะก็บรรยากาศตอนนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ บรรยากาศในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ เมื่อสักครู่แอดก็เอาน้ำนะครับ ไปรดต้นน้ำรดอ่ารดต้นไม้ให้นะครับนะ รด นะครับ บริเวณต้นไม้ที่พี่หนูนาซื้อมานะครับ รดให้ ช่างก็กำลัง ทำ ห้องน้ำนะครับ อยู่บนบ้านนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จ ห้องน้ำยังไม่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังของบ้านนะครับ ตอนนี้เด็กๆสองตัวก็ไปนอนอยู่นู่นนะครับ ใต้ถุนบ้านนะครับ น้องนีนน้องน้ำนะครับ ช่างก็วัดระดับนะครับ เหมือนจะหมดพลังงานพร้อมกันนะครับ พากันมานอนอยู่นี่นะครับ อืม อันนี้นินนะครับ หางกุดนะฮะตัวผู้นะครับ เขากำลังกินกำลังนอนกำลังโตนะครับ ส่วนส่วนน้ำก็นอนอยู่ใกล้ๆกันนะครับ อยู่ไม่ห่างนะครับ นอนอยู่มุมนี้นะนู่นนะฮะ สองตัวนอนอยู่ตรงนี้นะครับ เอ่อหลังจากที่ไปหยอกเรานะครับ ก็ มาแอบเงียบอยู่นี่นี่เองนะครับ แอบเงียบแล้วนะฮะเด็กๆสองตัวนะครับ ปล่อยให้เด็กๆเขานอนกันนะ เดี๋ยวเราก็มาอัปเดตกันต่อนะครับ นี่นะ ก็ในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับ พี่เดี่ยวถึงจะต่อระบบ ปั๊มน้ำนะครับผม เห็นว่าต้องซื้อท่อมานะครับ ต้องซื้อท่อ เดี๋ยวจะต่อระบบ น้ำนะครับ แล้วก็ต่อไปปั๊มนู่นนะครับ แล้วก็ต่อไฟ ห้องน้ำนะครับ ซึ่งจะต้องใช้เบรกเกอร์สามตัวนะครับ ของใครของมันเวลาซ่อมบำรุงก็จะได้ง่ายนะครับ เบรกเกอร์สามตัว ดูงานช่างเขาทำงานนะครับ อ้าวเจ้าดำก็มาแล้วนะครับนู่นนะมาดูเด็กๆนะครับ เห็นเด็กๆนอนอยู่มันมองนะฮะ หาที่นอนเหมือนกันหรือเปล่านะเหมือนจะเหนื่อยจากไหนมานะครับ เพิ่งเห็นนะครับวันนี้เพิ่งเห็นนะครับ อ่านอนเหมือนกัน อ้าวเกิดอะไรกับช่างเดี่ยวนะครับ ไหนบอกว่าจะทำพรุ่งนี้นะครับ ไปแล้วนะนะครับ เกิดอารมณ์เปล่าเปลี่ยวอะไรหรือเปล่านะขึ้นไปเสาแล้ว บอกว่าพรุ่งนี้ว่าจะทำมันว่า ขึ้นเสาไปแล้วนะครับ ตอนนี้พอดีแดดร่มลมตกพอดีนะครับ พี่เดี่ยวก็เลยขึ้นเลยนะครับ พี่เดี่ยวของขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นเสาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปส่องดูซิพี่เดี่ยวทำอะไรบ้างนะครับ ก็ จะต่อไฟเข้าห้องน้ำที่แอดถ่ายให้ดูนะครับ ก็คือต่อจากข้างหลังห้องน้ำนะครับ นี่นะครับ ต่อจากนี้ขึ้นสูงนะครับ แล้วก็จ้ำจากตรงนู้นเลยละไอ้ โอ้ ใช้การจ้ำจากข้างบนเลยนะครับ จะได้ไม่มีสายระยุงระยางนะครับ
ดึงตึงบ่ได้มันนะ
ครับ ก็ตรงห้องน้ำก็มีตัวเบรกเกอร์นะครับ พี่เดี่ยวติดเบรกเกอร์ไปให้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ เผื่อจะซ่อมบำรุงก็ปิดเบรกเกอร์ได้นะครับ ดู ดูงานซะก่อนนะครับ อันนี้คือ เรายังไม่ได้ต่อไฟเข้ามานะครับ ยังไม่ได้ขอนะครับ เพราะว่ารอห้องน้ำเสร็จนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเขาบอกว่าชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายนะครับ นี่พี่เดี่ยวทำให้ดูแล้วนะครับ นี่คือเส้นด้ายนะครับ แต่ด้ายหลายเส้นนะครับ ไม่ใช่เส้นเดียวนะครับ ข้างบนก็จะลมมันเย็นหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่บนที่สูงนะครับ
เย็นได้อยู่เทิง
จะเสียวๆหน่อยนะครับหวาดเสียวหน่อยนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อย ดูระบบไฟนะครับ วันไหนจะได้ไฟมาลองดูนะครับ